สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำนะครับพื้นห้องน้ำของเราจะเป็นพื้นห้องน้ำขนาด สี่สิบ เซนคูณ สี่สิบ เซนครับตอนนี้น้องกำลังปูแถวยาวจากประตูทางเข้าไปถึง ตัวที่ติดตัวชักโครกนะครับตอนนี้ก็ปูได้สี่แผ่นแล้วนะครับแผ่นที่ห้าก็กำลังปูและแผ่นที่หกก็ต้องตัดเศษใส่นะครับนี่ก็เป็นลายที่เป็นสักๆเท้าหรือว่าลายหยาบนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้คุณแม่และคุณยายนะครับนั้นลื่นนั่นเองนะครับตอนนี้น้องก็กำลังปรับนะครับปรับระดับนะครับและตอนนี้เราก็มาลายอีกหนึ่งลายลายที่นี้ก็คือลายปูกระเบื้องนั่นเองนะครับนี่ก็จะตอกตะปูคอนกรีตแล้วขึงเชือกเอ็นสีเขียวไว้แบบนี้แล้วเราก็จะปูกระเบื้องตามเส้นเชือกที่เราขึงเอาไว้นะครับ ถ้าเราปูตามนี้เส้นแนวขนาดนี้กระเบื้องเราก็จะได้แนวตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นโซนตัวชักโครกครับตัด ครอบ พี วี ซี สี่นิ้วเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการตัดกระเบื้องที่จะมาใส่กับตัวแผงกั้นระหว่างตัวห้อง นั่งชักโครกกับห้องอาบน้ำนะครับ ก็จะเอากระเบื้องเข้ามาทาบกับตัวแผงกั้นครับหลังจากนั้นก็จะทำการขีดเส้นเอาไว้นะครับพอขีดเส้นแล้วเราก็จะมาตัดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็วัดขนาดแล้ว mark จุดเอาไว้ครับ เราก็จะ mark จุดนะครับสำหรับกระเบื้องที่เราจะตัดแล้วเสียบเข้าไปในตัวแผงกั้นครับ เพื่อความชัวร์เราก็ใช้ตัว ฉากนะครับเหล็กฉากนะครับทาบกับตัวกระเบื้องแล้วก็ฉีดนะครับด้วย ปากกาสีน้ำเงินครับเพื่อความชัดเจนและเห็นชัดในการตัดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะนำไป ตัดนะครับนี่ก็จะวัดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะฉีดเส้นตัดครับว่าเราจะตัดขาดตรงไหนนะครับเพราะว่ากระเบื้องด้านขวามือนั้นจะไม่ยาวเกินแผงกั้นนะครับเราจะใส่จมูกเพื่อจะเป็นที่กั้นระหว่างตัวพื้นที่แห้งกับพื้นที่เปียกนั่นเองนะครับนี่น้องก็ฉีดเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการตัดนะครับทำการตัดกระเบื้องนะครับเพื่อที่จะ ไปเสียบเข้ากับตัวแผงกั้นนั่นเองนะครับนี่พอตัดลายนอนแล้วก็มาตัดลายตั้งนะครับ ก็ตัดให้ขาดหลุดออกแบบนี้นะครับก็จะเหลืออีกหนึ่งข้างนะครับ ก็จะตัดแบบนี้นะครับตัดสองช็อตนั่นเองนะครับพอตัดเสร็จก็จะหลุด ปั๊บออกเลยนะครับพอเสร็จเรียบร้อยก็จะมาปูนั่นเองนะครับ ปูก็ปูด้วยปูนแล้วเสียบแผ่นที่เราตัดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็จะอีกมุมหนึ่งก็คือมุมด้านขวามือจากประตูห้องน้ำนะครับนี้ที่มันก็กำลัง เกลี่ยปูนนะครับการเกลี่ยปูนก็เกลี่ยให้เสมอกับปูนที่เราปูไปแล้วนั่นเองนะครับแต่งให้เรียบนะครับแต่งให้เรียบให้เสมอ แล้วก็ ปาดครับปาดให้หน้าปูนนั้นเสมอนะครับแล้วก็ใช้ กระเบื้องของเรานะครับมาติดแล้วเคาะปรับระดับได้เลยนะครับนั่นคือขั้นตอนในการปูกระเบื้องแต่ละแผ่นนั่นเองตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ทำการเกลี่ยนะครับเกลี่ยปูนให้เสมอกันนะครับให้ผิว ที่จะปูนั้นเสมอกันนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็เช็คดีๆนะครับถ้าเช็คไม่ดีก็จะได้มีการเสริมปูนเข้าไปนั่นเองนะครับนี่ก็ จะเตรียมพื้นที่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะปูนะครับพอปูเสร็จอย่างนี้ปุ๊บนะครับก็จะทำการ เคาะปรับระดับนั่นเองนะครับนี่พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้ขอนยางครับในการเคาะปรับระดับให้มุมกระเบื้องนั้นเท่ากันนะครับพอเคาะปรับเท่ากันแล้วนะครับก็จะมากรีดตัวปูนที่มันฉลับออกมานะครับหรือว่าแลบออกมานั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ค้อนยางเคาะไปอีกทีหนึ่งนะครับพอทำครบวิธีการแบบนี้แล้วนะครับเราก็ใช้ตัวไม้ระดับนะครับหรือว่าไม้น้ำเที่ยงนะครับไปทาบดูว่ามันได้ระดับได้เสมอกันไหมระหว่างแผ่นที่ปูไปแล้วกับแผ่นที่เราปูใหม่นั่นเองนะครับขั้นตอนการปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำความยากก็คือการ ลดระดับให้มันมีความลาดเอียงนั่นเองนะครับความลาดเอียงคือความลาดเอียงจาก กระเบื้องไปหาตัวโฟเดนระบายน้ำนะครับนี่ก็เป็นการปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำครับ นี่ก็จะเป็นภาพที่ปูกระเบื้องแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปูกระเบื้องห้องน้ำของเรานะครับก็เป็นลายสีน้ำตาลอ่อนๆครับรับกับผนังพื้นห้องน้ำได้สวยงามเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ